สบายดีป้าลุงเอ้ย ตอนเที่ยง
เช็คน้ำหนักของมัน
ที่มันทอดกล้วย บ่กรอบเลย เมื่อคืนเนี่ยกรอบ เขาใส่ยังว่าไม่คือกรอบ
ทำมันเลย
บ่กรอบแล้วมันเนาะ กรอบ ไม่ยำกรอบเลย เขาเสียงให้ลูกดงเลย
เปิดประตูอะไรกับแกนะครับเอาไป
ไหน
ที่บ่กินเด้
กินแล้วกินแล้ว กินแล้ว
อืมข้าวเที่ยง ปิ้งปลาทูลงเลย โอ้ ลูกน้อง <laughs> ของเพิ่นของมักเพิ่น ก่อน
อ๋อ
เอาอย่างไว้
เอาเลย
โอ้ยพริกแค่จัง เงี้ยมะเขือลง
ให้มาครัว
เงี้ยมะเขือ แซ่บ
มือดี
พวกน้ำเกลือเขาจะกินกับพริกบ่เนาะ
เนี่ย
กินกับพริกบ่ เงี้ยมะเขือและพริก แนวมันบอก กินกับพริกนะ
เออ
เบิ่งลอง
กินข้าวอยู่
โอ้เผ็ดเลย โอ้ดอกเดียวเลยหูหลุดเลย
เผ็ดป่ะ
อืมครับ ครับ
บ่อยากล้ำเว้ย
อืม
บ่อยากล้ำของเก่า
เอาเลยเนาะ
ถ้าละมั่งไงที่เป็นหน่วย
อืมเอามาให้บ่ เอาไว้นี่ เอาไว้นี่
อย่าต้มเพิ่งเด้อ กะจีมาจ้ามาแดงนะอย่าต้มเพิ่ง
ไปเลย
ด้วย
ไปชมพาเรามา
เอาแต่พอพาละไงเปิดแล้วปิดหม้อ งัดออก ตามมันออกยาก
ย่างบ่แม่
ลงไว้
เมนูใหม่ ไม่ได้ย่างให้
ก้อยกินเลยเด้ได้ค่ะ
ก้อยก้อยตำหุ้งก็ตำแล้ว มองเก่าไหมเนี่ย
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ง่ายบ่ เบิดเลย
เดี๋ยวกินอะไร เอาให้เบิด
เอาคนดับ
เอาจนดับ
เอาให้เบิดอีกดีนะ
กระมังไงไป ทำกระมังไง
แบ่งให้ข้าวกุลา ได้เติบละหมอหน่อย
พระเจ้าคุยจากไฟ พระเจ้าคุยจากไฟวะมาหอยเด้อแล้วก็
บ่ให้ไปเลยเอามาให้กินเลยสอง
อืม มาไปเลย
โต๊ะเผาหมูเด้อ
ฮะ
เวลาบ่ายเวลาต้องเขามา เผาหมูอย่างเดียว แล้วก็เวลาไปเซ็กซัสก็บ่ต้องไปน้องเขา ให้เขาบ่มีอย่างเซ็กซัส
งานไป เขาจะเอาทีมงานไหมฮะ
สิเอาผู้หญิงไปนำ
อ๋อนะครับเผาหมูเขาไปก็คือเผาหมูเลย
เออเข้าไปแล้วเผาหมูเลยแล้วก็เก็บช่วงบ่ายไปช่วงให้อาหารกับปวดฉี่ปวดหยังก็ให้หมอน่ะเก็บได้ แล้วก็หลอกปวดฉี่ให้เขาเผาเบิ่งได้อย่าให้มันขับได้ แล้วก็ช่วงอันเขาอันเช็คซัดนะต้องต้องไป
เอาไปสองคน
ให้ปักเงียงกับหมอคนใหม่ไปตัวกับเผาหมูคือเก่าเลยไปส่งไล่ไปบอกให้เขียน
จะบอกแล้วจ้ะ
ลูกพี่ไปนำบ่
ไปแต่ว่าเรามา
เจ้าละเมื่อเราบ่ไป
แม่ไปทางกลางคุณ เดี๋ยวเรามาเรามาทำ ป้าลูกพี่สิได้ได้สิมีคนเลี้ยงกาแฟ
อืม
ยังคิดว่ามีคนเลี้ยงกาแฟ
อ่ะอ่ะใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่รถเด็ก ที่ตัวดำแล้วเหรอ
มึงอย่าเอิ้นหามันมันมา
หืม
มันบ่ทันมาบ่ มันยังอยู่ไสอยู่ฮะ
ฮะ
บักเฒ่าบ่บ่เห็นดอก
ไปพูดเหมือนแล้ว ไม่หยอกกันถูก
ดุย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  เดี๋ยวหอย
คนลูกหมู
เบิดน้ำมัน
มันบ่มีคนซื้อมา
น้ำมันเบิด เอามาทุกเดียวกับเขาผสมมันนะเบิดนะ
ขาย มันซื้อมาไปแลกเบิด เอาไปแลกเอาไปขายของร้านของเก่า
คันใด เจ็บมาคันใดก่อน
ได้เหรอ
บีเอ็มคันดำเลย
สองสามพันบริเซียสองสามลัง
อืม
บีเอ็มคันดำอยู่บนห้องนอนนะ
บีเอ็ม
เออบีเอ็มนั่นน่ะ
บีเอ็มคันดำ
บีเอ็มหมดได้ฮะ
โอ้โห
เอาบีเอ็มแก่หมู
ขายเป็นหมื่นหา
อืม
โอ้ยไอ้ซื้อก็เอามาเด้อจะเสียใจ
เอาเดี๋ยวพี่ ครับเลยไปทำอะไรกันเราทางกลางบ้านพ่อโอเคนะ
ถ้าพี่เอานะพี่จะไปขายเขาร้านของเก่า
อืม หมื่นหาพอพอพอซื้อที่
เฮ้ย
เพื่อสิเอาเมื่ออีกหัน
อืม
บ่ได้ว่าอันหมื่นห้า เมื่อกับเจ๊สีฮอดหรือบอกใต้ข้างทางกันอยู่ดิ สิได้จ้างรถมาลาก
บีเอ็มคันดำ
เอาบีเอ็มแก่หมู
มีบีเอ็มคันใดวะ
เออ แต่เก่าเขาเอาบีเอ็มไปเที่ยว อันนี้บีเอ็มแก่หมู ทำได้หมูได้ขึ้นรถบีเอ็ม คนธรรมดาไปขึ้นรถบีเอ็ม
เหยียบไม่ได้โดดร่องพอดีพอมันแห้ง
โอ้เมื่อไปคอกหมูเป็นเบรกแท้ๆกูว่าตายแท้ๆเออ
ป้ามาเบิ่งหอยบัดนี้ไอ้หยังซั่นกระทังตัวนี้หยังซั่นไม่ทางสีฟ้านี่บ่หอยกัน นี่ไหนนี่ไหน
หอยบนสองอันนั่นแหละ
หอยอันนี้เบิดเอ้าป้าหน่วยใหญ่เลย
แต่ละมื้อนะขั้นต่ำนะกินนะ
เนียนบักเกลือเขาตู้เย็นไว้เด้อ
ของพาสิตัวนี้ของเฮานะ
ของเฮาเบิดลงเบิ
ต่ำ
เออ
ดเลยเด้อ
เออเออเออ
ต่ำสุดคือว่า
แมลงบ่ลงไง
สองขวด
ไว้
ป้า
ต่ำสุดแฮะ
เนียนบักเกลือเขาตู้เย็น
โถหน่วย สำกับปั้น
สาม
อีหยังต่ำต่ำมึงน่ะ
กินแต่ละมื้อนะ
มึงกินเบิดมื้อละร้อยสองร้อยปู
โอ้โต
ต่ำสุดนะ
มึงหาเงินเดือนมื้อละเท่าไหร่น่ะ
สาม
เมื่อวานนี้
หาเงินได้มื้อร้อยเศร้า
ต้มผัดหัวน้อยบ่ลงไง
ร้อยสองร้อยเก้ากูบริษัท
อื้อหือมันตีหน่วยใหญ่
มึงก็เอามาจะใช้สั่งเงินน่ะ
เงินกูหาเองกู
ๆอ่ะ
หลายกูก็จะกินหลายกูทีมงานน่ะ ได้หน่อยกินหน่อย